ซีวีลีกเนี่ย เราจัดขึ้นนะครับด้วยดำริของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งอาเซียน ซึ่งผมเป็นประธานอยู่เนี่ยเราก็คิดกันว่า ในขณะนี้เราจำเป็นแล้วครับที่จะต้อง เร่งพัฒนากีฬาในภูมิภาคอาเซียนเรานะครับโดยเฉพาะกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยทั้งในส่วนที่ความเป็นเลิศและก็ส่วนของความเป็นอาชีพเนี่ยซึ่งในภูมิภาคอื่นเขาก้าวหน้าเป็นระดับ ที่สูงกว่าเราแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้อง ก้าวหน้าให้ทันเขาเพราะนั้นเราก็เลย ริเริ่มจัดรายการนี้ขึ้นมาโดย พยายามเอาประเทศที่ได้มีการพัฒนาเป็นระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมาแข่งขันกันนะครับเพื่อยกระดับ ใน ระดับที่ให้ มันสูงขึ้นนะครับซึ่งจาก 4 ปีที่ผ่านมานะครับผมก็คิดว่าเราได้เห็นชัดเจนถึงพัฒนาการโดยเฉพาะของทีมหญิงนะฮะแล้วก็ทีมชายด้วยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียหรือเวียดนามเนี่ยเขาได้พัฒนาก้าวหน้านะครับ เริ่มไล่ทีมไทยขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรา ก็คิดว่าถ้าเราได้จัดต่อเนื่องเนี่ยมันก็คงจะได้มีส่วนในการพัฒนา วอลเลย์บอลในภูมิภาคนี้ ให้สูงขึ้นนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับประเทศที่กำลังพัฒนาขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซีย กัมพูชาหรือ พม่านะครับเราก็จัด ระดับให้เขาได้มีโอกาสเล่นจัด Pre ซีวีลีกขึ้นมาด้วยนะครับในปีนี้ทั้งชายและหญิงนะครับเพื่อจะได้ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเราก็คิดว่าปีนี้นะก็คงจะทำให้การพัฒนาในภูมิภาคอาเซียนเราเนี่ยได้พัฒนาไปยิ่งขึ้นและรวมทั้งเราก็คง เตรียมความพร้อมสำหรับในเรื่องของมาตรฐานการจัดการแข่งขันในภูมิภาคอื่นๆด้วยอย่างเช่นทีมชายปีนี้นะครับสำหรับ Pre ซีวีลีกเนี่ยเราก็ไปจัดที่กัมพูชาซึ่งเขาไม่ค่อยได้เป็นเจ้าภาพมาหลายครั้งนานมาแล้วนะครับไม่ได้เป็นเจ้าภาพเราก็พยายามไปจัดที่กัมพูชานะครับซึ่งก็คงจะได้มีส่วนในการพัฒนาทั้งทีมแล้วก็พัฒนาในเรื่องของการจัดการแข่งขันในประเทศที่กำลังเร่งพัฒนาขึ้นมาอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักๆของเรานะครับก็ ซีวีลีกทั้งชายและหญิงนะครับทีมชายเราก็จะใช้ชุดที่ดีที่สุดนะครับก็คือชุดใหญ่นะครับชุดที่ดีที่สุดในขณะนี้เราก็หลังจากจบจากทีมหญิงเนี่ยหลังจากจบจากการแข่งขัน VNL แล้วนะครับเราก็รวมตัวกันตั้งแต่วันที่1นะครับเป็นต้นมานะครับ1กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นต้นมาก็จะเตรียมต่อไปก็จะมีช่วงหนึ่งที่ทีมหญิงจะต้องพักนะครับในการเก็บตัวร่วมกันก็เนื่องจากว่ามีการแข่งขันถ้วยกอนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษก็คงช่วงพักไปสักประมาณ1สัปดาห์แล้วก็เราก็จะกลับมาเพื่อรวมตัวสำหรับการแข่งขันซีวีลีกที่นครราชสีมานะครับ ในส่วนของทีมชายเนี่ยเราก็เก็บต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเหมือนกันนะครับก็เราก็จะเก็บต่อเนื่องต่อไปจนกระทั่งถึงการแข่งขันในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับเราก็มั่นใจครับว่าทีมหญิงเราจะอย่างไรก็แล้วแต่ถึงแม้เวียดนามหรืออินโดนีเซียหรือรวมทั้งฟิลิปปินส์จะพัฒนาทีมขึ้นมาดีขึ้นเนี่ยครับเราก็ยังเชื่อมั่นว่าทีมเราก็ยังคงที่จะรักษาแชมป์ซีวีลีกปีนี้ไว้ให้ได้และเราก็จะพัฒนาทีมของเรานะครับเพื่อ ให้หนีนะฮะหนีจาก ทีมที่เขากำลังไล่ตามเรามา โดยเฉพาะเวียดนามกับอินโดนีเซียให้ได้นะครับ ส่วนทีมชายเนี่ยก็เรายังมีอินโดนีเซียที่เขาถือว่าเขายังเป็นหนึ่งในอาเซียนอยู่ในขณะนี้ เราก็ได้ตั้งเป้าว่าเราจะพยายามนะครับทำให้ดีที่สุด แล้วก็ถ้า เป็นไปได้เราก็พยายามจะล้มแชมป์อินโดนีเซียให้ได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเป้าหมายของเราครับ